เต้ก็มาหา เออ นะคะ <laughs> นั่งกวักเนาะ กวักแล้วกวักแล้วหัวหน้าแม่นหัวหน้าแม่นก็มาหาหัวหน้าตินตีโอ้ซ่อเหลาซ่อนุดนะคะ มาเบิร์ดเจดาเชอเอมนะคะเจโอนะคะ
โอ้โห
โอ้ยนะคะ
อ่า อ่านชื่อไว้ด้วยนะครับ
เจลูกโกะอายิโนโมโตะนะคะนี้แกะผมแล้วนะคะ
คราวนี้ครับวิธีง่ายๆมากเลยนะครับเพราะว่าพี่น้องเชิญชวนเก่งใช่ไหม
ค่ะ เชิญชวนเก่งค่ะ
เดี๋ยว เผอิญว่าถ้าสมมติผู้บริหารเลือกเกรด A เนาะ
ค่ะ
ผู้บริหารจะจ่ายตังค์ 1,000
ค่ะ
แต่ถ้า ผู้บริหารไม่ได้เลือกเกรด B พี่น้องจะจ่ายให้เขาคนละ 1,000 นะครับโอเคครับเชิญผู้บริหารทุกท่านครับตอนนี้ครับว่าปีนี้ครับเป้าหมายของผู้บริหารคืออะไรครับเราอยากจะได้แปลงเกรด
ค่ะ
A หรือแปลงเกรด B ครับ เชิญเลยครับเชิญพูดเลยครับ
เชิญผู้บริหารค่ะ
อะไรครับอ๋อฝั่งไหนผู้บริหาร โอ้โหผู้บริหารมายืนครับนี่ครับนี่ครับเอาไปเลยครับนี่ของผู้บริหารครับพี่เชิญครับ
พี่โมค่ะ นี่
นะครับ ไปยืนอยู่ที่ผู้บริหารเลยครับ เชิญเลยครับพี่ทั้งโต๊ะนั้นด้วยครับเราจะเอาเกรด A หรือเกรด B ดีฮะ
ไม่มีใครสนใจน้องเหรอคะ
ผู้บริหารสามารถกลับมาเลือก
สนใจน้องเลยค่ะ สนใจน้องเลยค่ะ พี่คอนมาสนใจน้องเหรอ
ให้ลูกก่อน
พี่คอนสนใจน้องแน่
อ๋อโอเค พี่นพครับนับตังค์เลยนับแสดงว่าผู้บริหารเลือกเกรด A ครับตบมือให้เกรด A หน่อยครับ
เกรดเอค่ะ มานะคะได้เกรดเอแล้วนะคะ
คราวนี้จะแจกตังค์เลย
จะแจกตังค์เลยเหรอคะ
ใช่ต้องนับเลยครับ
นะคะ ไปเอาเงินมาพี่ต่อมค่ะมาแล้วค่ะนี่อยู่นี่เกรดเอท่านไหน นับของเกรดเอก่อนนะคะ
ลองนับก่อนลองนับก่อนลองนับก่อนว่ามีกี่ลูกนะครับไม่เป็นไรครับนับจำนวนลูกนับจำนวนลูกครับ โอ้โห
อันนี้เงินจริงนะคะ นะคะเงินจริงนะคะ สำหรับพี่น้องที่มาหยอดทางเกรดเอนะคะเนาะผู้ใดหยอดทางเกรดเอยกมือให้ดูหน่อยค่ะ นี่เพราะว่าเกรดบีเพิ่นจะได้2,500เนาะ <laughs> นะคะ เกรดเอค้างไว้ค่ะยกค้างไว้ค่ะเกรดเอ หย่อนทางเกรดเอยกค้างไว้ค่ะนี่
40
เจเอลว่าฮักเจน้องที่เห็นกันตอนนี้ล่ะเฮ้า
<laughs> A ได้49ลูกครับ49,000นะตบมือให้เกรด A ก่อนนะครับ
เกรดเอค่ะเกรดเอค่ะ
โอเคครับแล้วเงินเหล่านี้
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะแจกให้พรุ่งนี้
โอ้ เหรอคะ
ตอนเย็นแต่ว่าผู้บริหารที่นี่ครับนอกจากว่าอะไรครับ ก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นเนาะนะครับเป้าหมายจริงๆคืออยากได้เกรด A นะครับ
อยากได้เกรดเอค่ะทุกแปลงเลยค่ะ
บางคนก็อาจจะยังไม่มั่นใจตอนนี้ครับใครเกรด B ครับมีให้โอกาส อยากย้ายมาเกรด A ไหมครับ
น้องๆท่านไหนที่หยอดทางฝั่งบีอยากย้ายไปเอไหมคะ
เพราะ
ย้ายไหมคะถ้าย้าย ลุกเลยค่ะลุกเลยค่ะมา
ลุกเลยครับลุกเลยนะครับ
มามา อยากย้ายไหมคะ
ย้ายครับย้ายครับ
เออไปแล้ว
อันดับแรกครับต้องย้ายพี่น้องมาก่อนนะครับไปครับพี่น้อง
<laughs> เอาท่านไหนหยอดทางบีนะคะ
อ้าวจอดบีมาย้ายกลับไปครับมาย้ายกลับไป
อยากย้ายไหมคะ
ไม่อยากย้ายครับต้องย้ายครับต้อ่งย้าย
นี ต้องย้ายนะคะต้องย้ายท่านไหนหยอดฝั่งบีต้องย้ายนะคะเราจะพัฒนาชาวไร่อ้อยไปเป็นชาวไร่อ้อยเกรดเอนะคะและเป็นแปลงเกรดเอนะคะทุกแปลงเลยนี่
ต้องย้าย นะครับ ของพี่น้องก็ต้องเปลี่ยนจาก AB เป็น A
เอ
นะครับ
นี่นี่นี่ <laughs> นี่ง่ายแล้วบัดที่นี่ง่ายแล้ว
เห็นไหมครับง่ายนิดเดียวเองนะครับ
โอเค โอ้โหนะคะได้ย่อยข้าวพอดีเลยนะคะโอ้มาดามซอน โอ้ถอดเกิบมาเลยเนาะมาดาม อุ้ยแผ่นหลังช่างเนียนขาวเนียนกริบ นะคะ น้องมาในชุดสีแดงนะคะ
ได้ อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้พี่ตินไปหยอดให้เลยครับพี่ตินไปหยอดให้เลย
พี่ติ๊กไปหยอดทางบีค่ะทางเอค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะขาดอีกประมาณอีก51ใบ
ค่ะ
นะครับ คนจ่ายเงินอยู่ไหนครับ51ใบฮะ
พี่ตอบไปจัดการพี่ตอบชัดเจนไหมคะพวกเรา ชัดเจนไหม ว่า ต้องเป็นเกรด A เท่านั้น ถ้าคนยังเป็นเกรด B อยู่ให้ทำยังไงคะ
เปลี่ยนแปลง
ย้ายมาเป็นเกรด A ให้ได้ นี่คือเรื่องง่ายๆแล้วก็เป็นทิศทางที่มันชัดเจนว่าเราจะเลือกที่จะไปข้างนี้โอเคไหม อ้าวตบมือหน่อยทุกคน
โอเคครับอีก51 ใบครับอีก51 ใบครับนับตังค์เลยครับ
นะคะ อ่ะ เอาไปควักมาถ้าหาไม่ได้ไปเอากับ ไหนไหนอ๋อมีไม่ต้องไปขอไม่ต้อง
เอา ปึกนั้นเลยครับ
ฮะ
เอาปึกนั้นเลยฮะ
โอเคน้ำตาลบุรีรัมย์ด้วยว่าจะเรียกปากก้ามาจ่ายซะหน่อย
อ๋อ ปากกาอยู่ไหนครับ
อ้าว มาเรียนเชิญนะคะทุกคน
โอเคครับขอบคุณมากครับเอาตบมือทุกคนหน่อยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะทุกท่าน อ้าวยังมีอีกมา ไหนเกรดเอไหนเกรดเอคะรวย
ค่ะ
อ่ะยังเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อยของเราอ่ะที่มาเป็นกรรมการร่วมด้วยวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้ ลูกบอลเกรดเอเลย
ลูกบอลนะคะ
ยังไม่ได้หย่อน ใช่ไหมคะ หย่อนแล้ว หย่อนแล้ว
<laughs>
หย่อนแล้วเหรอ ยังไม่ได้หย่อน อ่ะมาเรียนเชิญชาวไร่อ้อยของเรานะคะ
อ่า เรียนเชิญ
ค่ะทั้งแปดท่านเลย
พี่น้องชาวทั้ง8ท่านเลยนะคะเดี๋ยวมาที่เจ๊พลอยเลยนะคะผู้บริหารของเรานะคะ
ค่ะ มานี่มายังไม่ได้ต้องแสดงวิสัยทัศน์ก่อน
โอ้ต้องแสดงวิสัยทัศน์ก่อนค่ะ
นะคะว่า ในแนวคิดของชาวไร่เป็นยังไงแล้วอยากจะไปตรงไหนนะและทำยังไงแล้วมันง่ายหรือมันยากโอเค
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
อ่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ
ครับ ก็ตามที่นโยบายของทางโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์ของเรานะครับ ก็ในฐานะเราเป็นชาวไร่ก็จะ ร่วมทำกิจกรรมกับน้องนักส่งเสริมเพื่อไปสู่เป้าหมายนะครับ ซึ่งเป้าหมายที่ทางโรงงาน เขาตั้งเป้าไว้เป็นเกรด A ทั้งหมดนะครับ ก็คือ มันเป็นชีวิตของพวกเราชาวไร่ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวไร่ พวกเราเนี่ยต้องการและต้องทำให้ได้นะครับ เหมือนกับที่ทางโรงงานบุรีรัมย์เขาตั้งเป้าเพื่อพวกเรานะครับ ฉะนั้นพวกเราก็ต้องทำให้ได้เหมือนกันครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะพี่แหลมต่อเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ ในนามของชาวไร่ ที่ทำไร่มาส่วนมากก็หลายปีแล้วก็มีแต่เกรดเอเลยครับ เพราะว่า
จับตรงกลาง
เสมอทุกแปลง มันก็เอาใจใส่แล้วก็ขยันอย่างเดียวครับ อ้อยเนี่ยมันอยู่กับความขยันครับถ้าขยันมากก็ได้มาก
ไปในทิศทางไหนคะ
ไปในทิศทางเออย่างเดียวครับ
ครับ การที่จะ ไปสู่เกรด A นะครับก็คืออย่างที่เจแหลมพูดนะครับอย่างแรกคือใส่ใจแล้วก็ขยันแล้วก็มีระเบียบวินัยในการทำงานครับ อยากให้นักส่งเสริมไปหาชาวไร่แบบ ใส่ใจเหมือนกันนะครับคือเข้าถึงนะครับเข้าถึงแล้วก็ให้เข้าใจชาวไร่ครับ
ครับ อ้อยคือชีวิตครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากอ้อยครับเราต้องใส่ใจดูแล ทุกสิ่งทุกอย่างให้อ้อยให้เป็นเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนทุกแปลงครับ
เมียสิสู่สามีได้วะเนาะบัดนี้สามีคือเว่าดีแท้
สวัสดีค่ะ กะผู้ชายก็เว้าไปเบิดแล้วแหม ผู้หญิงต้องพูดไหมคะนี่ เอา มันสิบ่ได้เงินค่ะสำหรับชาวไร่เกรดเอนะคะสำหรับเจ๊โบก็ทำมาทุกปีค่ะ ทำความคิดนี้ก็คือทำมาก่อนที่โรงงานน้ำตาลจะมีโครงการนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอ้อยเกรดเอเราจะไม่รวยค่ะ เราต้องทำอ้อยเกรดเอค่ะ ความขยันนี่ให้แฟนนะคะ แต่ว่า อ้อยงามเนี่ยให้เจ๊โบค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เติมน้ำมัน
I love you เสียเก๋คนเก็บเกิบนะคะ
การที่จะทำให้อ้อยเป็นเกรด A ได้ต้องยกให้พี่คอนคนเดียวค่ะ
ไม่
สรุปว่าอ้อยเป็นของพี่คอนแต่เงินเป็นของเจ๊น้องนะคะ
สวัสดีค่ะ อ้อยคือชีวิตนะคะ คือความหวัง แล้วก็คือทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวเรา เพราะฉะนั้นเราต้องทำอ้อยเกรดเอให้ได้ตามเป้าหมาย100%
ค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้อยคือชีวิตทำเองรวยเองเกรดเอทุกแปลงค่ะ
เอ๊ะ คณะว่าเฮ็ดเองผู้ใดสิไม่เฮ็ดไห้เนาะพี่พิมพ์ นะคะ นอกจากพี่แหลมแล้วสิไม่เฮ็ดไห้